Spacebar ครับยืนยันในฐานะสื่อเป็นกลางทางการเมืองให้พื้นที่กับกลุ่มกิจกรรมพรรคการเมืองอย่างเท่าเทียมกันสนับสนุนการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไม่สนับสนุนอุดมการณ์ทางการเมืองใดๆและไม่อ้างสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนมาปกป้องปกปิดการกระทำที่มีวาระแอบแฝงทางการเมือง โดยแถลงการดังกล่าวนะครับเขาก็ไล่เลียงมาโดยมีการชี้แจงสามข้อหลักๆได้แก่บริษัทเนี่ยให้นายณัฐพลหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวมีกำหนดห้าวันตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงสิบแปดกุมภาพันธ์เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงในกรณีที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาจนนำไปสู่การจับกุม สอง สำหรับเหตุการณ์ที่นำไปสู่การจับกุมการพ่นสีสเปรย์ข้อความบนกำแพงวัดพระแก้วเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนั้นบริษัทได้ตรวจสอบตามสายบังคับบัญชาปรากฏข้อเท็จจริงว่าไม่ได้มีการมอบหมายงานให้นายณัฐพลหรือช่างภาพคนใดไปถ่ายภาพเหตุการณ์ดังกล่าวและนายณัฐพลยอมรับว่าไปถ่ายภาพเหตุการณ์นั้นเอง บริษัทได้ตักเตือนนายณัฐพลว่าอย่าให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกเพราะวัดพระแก้วเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ ที่คนไทยนับถือสักการะการใช้วัดพระแก้วเป็นพื้นที่ในการแสดงออกทางการเมืองเป็นกลยุทธ์ในการสร้างความสนใจแต่เป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายจิตใจคนไทยไม่ควรสนับสนุนเผยแพร่พฤติกรรมเช่นนี้ สาม บริษัทยืนยันว่าในฐานะสื่อเราเป็นการทางการเมืองให้พื้นที่กับกลุ่มกิจกรรมพรรคการเมืองทุกกลุ่มเท่าเทียมกันเราสนับสนุนการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไม่สนับสนุนอุดมการณ์การเมืองใดๆที่สร้างความแตกแยกในสังคมและไม่อ้างสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนมาปกป้องปกปิดการกระทำที่มีวาระแอบแฝงทางการเมืองด้วยความเคารพเชื่อมั่นในวิชาชีพบริษัท The Space Bar จำกัด วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด